ให้บริการลูกค้า ต้อนรับและอำนวยความสะดวกพร้อมให้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นและการชำระเงิน ตรวจสอบราคาสินค้าให้ถูกต้องก่อนทำรายการและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องราคาหรือโปรโมชั่นแก่ลูกค้า สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ รับชำระเงิน คิดเงินและคำนวณยอด รวมถึงรับชำระผ่านเงินสด บัตรเครดิต หรือช่องทางต่างๆ Supersports ขอบคุณค่ะ ดูแลเงินทอน นับเงินสดให้ถูกต้อง พร้อมจัดเตรียมเงินทอนให้เพียงพอ ดูแลเครื่องคิดเงิน ใช้งานและตรวจสอบเครื่องคิดเงินให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ตรวจสอบยอดเงินและสรุปยอดขายประจำกะ นับเงินสดและตรวจสอบยอดขายให้ตรงกับระบบเมื่อสิ้นสุดกะ ถ้าคุณรักการบริการสนุกกับการทำงานเป็นทีม และมีใจสปอร์ตเหมือนเรา มาร่วมเป็นพนักงานแคชเชียร์ด้วยกันนะคะ สมัครเลยแล้ว move ไปด้วยกันกับเรา Move You Move Sport Move ด้วยกัน Move ได้ไกลกว่าที่เคย